อ๋อ สวัสดีครับผมนี่ Maydic เองนะครับ มาคลิปนี้เนี่ยเราก็จะมาดูกันว่า Street Fighter หก Showcase นะครับที่ Capcom โชว์ไปสดๆเมื่อเช้าเนี่ยเขาเอาอะไรมาโชว์บ้างนะฮะ ซึ่งจากที่ผมดูไปแล้วรอบหนึ่งเนี่ยมันก็จะมีทั้ง Single Player นะครับ แล้วก็ Multiplayer ด้วยนะ แต่ว่าข้อมูลที่เขาบอกใน Showcase เนี่ยก็มีหลาย ๆ อย่างเหมือนกันที่มันแบบว่าเคยเปิดเผยมาแล้วเคยบอกมาแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะบอกแค่สิ่งที่น่าสนใจหรือว่าสิ่งที่ยังไม่เคยโชว์แล้วกันนะครับ ก็ก่อนจะไปดูนะครับ ขอเป็นเซลล์ให้ Capcom แป๊บหนึ่งนะ ตอนนี้เนี่ยเกมภาค หก นะครับ Street Fighter หก เนี่ยลดราคาอยู่บนเว็บ ทูเกม นะครับ ลด สิบสามเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ถูกกว่า Steam แล้วก็ถ้าใช้โค้ด MayDic Gaming ด้วยเนี่ย ก็จะลดไปอีก ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ตัวเกมหลักเนี่ยจะเหลือไม่ถึง หนึ่งพันหกร้อย นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย กว่าๆนะฮะ ซึ่งถ้าดูใน Steam เนี่ยราคาเกือบ สองพัน นะครับ ก็ลองเข้าไปดูกันได้ครับ ถ้าซื้อด้วยก็จะขอบคุณมากนะครับ ก็เรื่องแรกนะครับเป็นพื้นที่ Open World พื้นที่ใหม่ครับ นอกจาก Metro City แล้วเนี่ยเราก็จะมี Nine Shore นะครับ ซึ่งเป็นเมืองแบบธีมทางเอเชียหน่อยนะครับธีมแบบอินเดียอินเดียหน่อย ซึ่งเมืองเนี้ยเป็นเมืองที่เคนโดนใส่ร้ายนะครับ ใส่ร้ายอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็เราจะเห็นจูรินะครับกับชุดภาค ห้า นะครับ มาโผล่ภาค หก ด้วยนะฮะในโหมดเอ่อ World Tour นะครับ
So now
โอเค มาแนะนำโหมด
hit the streets.
เอ่อ World Tour นะครับ หรือว่าโหมด Single Player ของเรา
From various walks of life,
ก็ อันนี้น่าจะรู้ไปบ้างแล้วก็คือตัวละคร เอ็น พี ซี ในเมืองเนี่ย
all love
สามารถท้าสู้กับเราได้ใช่ไหมเราไปท้าสู้ได้ ซึ่งมันท้าสู้ได้
Press of a button,
เกือบทุกตัวเลยนะ
you can seamlessly enter a battle with
ครับแล้วแต่ละตัวเนี่ยก็จะมี skill มีเลเวล มี stat ที่แตกต่างกันออกไป
bystanders will also
นะ
see what's going on.
แล้วมันก็จะแบบเก่งขึ้นไปเรื่อยตามเนื้อเรื่อง นะ
Street Fighter six features
แล้วก็เวลาเรา สู้ชนะเนี่ยเราก็จะได้
experience points
ค่าอี
level up your stats such as your vitality.
เอ็กซ์ พีมาใช่ไหมครับเพื่อมาอัพเลเวล อัพ stat ต่างๆนะ อัพ ความแรงความอึดอะไรเงี้ยนะ
Some fights have specific objectives that can be completed to earn
ครับแล้วก็ เอ่อ บางคู่ต่อสู้เนี่ยมันจะมี
rewards and items,
ภารกิจเฉพาะ
and add a new wrinkle to combat.
ให้ทำด้วยนะ เวลาสู้ให้เราทำอย่างงู้นทำอย่างนี้ แล้วมันจะได้ อี เอ็กซ์ พี พิเศษเพิ่มเติมนะครับ
You can purchase wearable gear at clothing shops.
แล้วก็การซื้อเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายเนี่ยนอกจากแต่งเพื่อให้ความเท่แล้วเนี่ย
But that gear affects your avatar's appearance and their stats and characteristics as well.
มันยังเพิ่ม stat ต่างๆ ด้วยนะครับ อ่า เพราะ งั้นเนี่ย เราก็ดูด้วยว่าแบบ เอ้ยมันเท่อย่างเดียวหรือเปล่า
The product lineup changes from time to time, so check the stores periodically eateries to visit in the game.
หรือมัน เพิ่ม stat อะไรเรา บ้างอะไรเงี้ยนะ นอกจาก เครื่องแต่งกายแล้วเนี่ยเรายังมี item ที่เป็น อาหารด้วยนะครับ
Purchased from these places can restore your vitality, give your stats a temporary boost, and
อ่าซึ่งเวลากินเนี่ยมันจะเพิ่ม stat ต่างๆ ให้เราแบบชั่วขณะได้ หรือว่าแบบ กินเพื่อเพิ่ม
you can also use these items to give yourself a helping hand during battle.
เลือดระหว่าง สู้เลยก็ได้ นะ ก็คือโกงอยู่นะอันเนี้ย <laughs> แล้วก็เราได้ดูตัวอย่าง cutscene ระหว่างตัวละครเรานะครับกับเจมี่นะ
Once you knock that back and make it.
ซึ่ง ตัวละครในเกมเนี้ยเราสามารถที่จะไปเจอไปคุยเพื่อเรียนรู้ท่าต่างๆได้ แล้วก็เหมือนตอนเจอเจมี่เนี่ย เจมี่ชวนไปนั่งดื่มน้ำนะครับ ซึ่งเจมี่บอกว่าไม่ใช่เครื่องดื่มมึนเมานะครับ
Just relax.
เป็นแบบว่า น้ำสมุนไพร
It's not booze.
สูตร สูตรที่บ้านนะ
Trust me and take a swig.
ซึ่ง
It's a family-made herbal
<laughs> ใช่เปล่าวะ <laughs> ไม่แน่ใจนะครับ
that really boosts your energy.
ซึ่งในโหมด World Tour เนี่ยระหว่างที่เราเดินเล่นอยู่เราสามารถเปิดมือ
Take on.
ถือเพื่อดู
This mission has you going to Metro City's Chinatown to meet
ภารกิจ ที่เราต้องทำได้นะ ครับ คือจะเดินไปทำอะไรก็ได้ หรือจะทำตามภารกิจไปเรื่อยๆก็ได้
legendary fighter.
ซึ่งภารกิจเนี่ย
Becoming the student of a legendary fighter grants you access to their master action.
มันจะ ค่อยๆ พาเราไปเจอตัวละครต่างๆ ในเนื้อเรื่องครับ ซึ่งเวลาเราไปเจอก็นั่นแหละเราก็ได้เรียนรู้ท่าต่างๆ เพื่อเอามาใช้ แก้ปริศนาในโลก Open World หรือว่าเอา
Some master actions can be used to destroy
ไปสู้กับตัวละคร
barrels or leap to faraway platforms.
ในเมืองก็ได้ครับ คือ
Plenty of opportunities to use master actions in different
จะท้า สู้ก่อนแล้วค่อย ใช้ท่านี้ หรือว่าใช้ท่าที่เรียนมาเลยก็ได้เนี่ย
always drive gauge.
ตั้งแต่แบบ Open World เลยไม่ต้องรอตัดเข้า
Careful how often you use them.
ฉากสู้ก็ได้เหมือนกัน ซึ่งถ้าเราใช้ใน Open World เนี่ยมัน จะต้องใช้เกจ Drive ด้วยนะครับ
Traversing the city, there are enemies that will suddenly attack you.
เวลาใช้ท่าพิเศษ ความ มันจะ
That's when you can use the World Tour exclusive
ใช้พร่ำเพรื่อมากไม่ได้ มันจะไม่เหมือนตอนสู้นะ
Drive Stall to slow the
ซึ่งในโหมด Open World เนี่ยมันจะมีท่าพิเศษที่เรียกว่า Drive
This will slow down the movements of surrounding enemies, and master actions become
Stall นะครับซึ่งมันจะ ทำให้เวลาเนี่ยเดินช้าลงแต่เราขยับเหมือนเดิมนะ
powerful.
ซึ่งทำให้เราสามารถทำนู่นทำนี่ได้เหมือนเร็วขึ้นนะ
Also use this to avoid enemy attacks
ซึ่งเราจะเอาไว้หนีก็ได้ หรือว่าจะเอาไว้แบบเปิดคู่ต่อสู้ก่อนเลยก็ได้
gain the advantage battle begins.
ก่อนเขาจะโจมตีเรา
During battle, opponents will start to go
แล้วก็เวลา สู้กับเอ็น พีซี เนี่ยแล้วมัน วิฟท่าบางอย่างออกมา
This is when
หรือว่า
during an enemy's weakest point.
ใช้ท่าที่ไม่ safe นะ ครับตัวละครมันจะมีแสงสีขาวๆนะ
Landing a normal attack here will
ซึ่งเวลามีแสงเขียวเนี่ยเวลาโดน
trigger called Pressure Time
โจมตีกลับไปมันจะเป็น
do more damage than usual.
Punish Counter ที่แรง กว่าปกติมากนะ แรงกว่าแบบเวลาเล่นเกม
However, if you land a special move, it'll take
ปกติ หรือว่าถ้าเรา punish ด้วย ท่า special เนี่ยมันก็จะ
one step
stun ไปเลยนะ
into a stun state.
ตัวละครของเราเนี่ยสามารถที่จะขอไปเป็นลูกศิษย์ตัวละครหลัก
You can give the master presents to strengthen your bond,
ในภาคนี้ได้ ซึ่ง
and also see how they react to your gift.
เราสามารถที่จะ พูดคุยหรือว่าให้ของขวัญกับตัวละครเหล่านี้ได้นะเพื่อเพิ่มระดับ
Choosing a master's style lets you use their basic attacks.
ความ สัมพันธ์เนาะแล้วก็ เวลาที่เราเป็นลูกศิษย์เขาแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะเลือกสไตล์ การต่อสู้ของตัวละครนั้นๆได้ ซึ่งเวลาเลือกเนี่ย
Using that style
มันจะได้ท่า normal มาท่า
lets you accumulate experience points, which raises your style level.
normal พื้นฐานเราเนี่ยจะเป็นตัวละครนั้นๆ แต่ว่า ท่า special เนี่ยเรายังสามารถที่จะเลือกของตัวอื่น ได้ด้วยเหมือนกันนะ
Level up enough, and you can visit your master to learn new attacks and expand your moveset.
ซึ่ง ท่า special เนี่ยเราจำเป็นต้องปลดล็อก ไปเรื่อยๆนะครับ มันจะไม่ได้แบบให้มาทั้งหมดทีเดียว ก็ค่อยๆแบบ
In addition to experience points, you can also earn skill points through battles.
up level up ความ สัมพันธ์เพื่อที่จะ ปลดล็อกท่า แล้วก็มันจะมีอัพ
These can be used by opening up your device and selecting skills.
stat อัพ skill นะ เพื่อจะเพิ่ม ความอึด หรือว่าเพิ่มความแรงอะไรอย่างนี้ได้นะ
Here you can unlock buffs for your character that can increase their punch or kick strength, maximize.
เป็น buff นอกจากนั้นยัง สามารถเรียก
As you can see, we work
อาจารย์มาช่วยสู้ได้ด้วยนะ อ่าเป็นโหมดแบบ
You can build a character that's unique to you by leveling up your style adventure.
tag team ไปเลย แล้วพอเราเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะ สามารถ
Tickets, which you can use to travel from
หาตั๋วเครื่องบินมาเพื่อที่จะแบบเดิน ทางไปรอบโลกครับ
locations via
มันอาจจะไม่ได้เป็น
If you want to learn all of the styles and moves,
พื้นที่เปิดใหญ่มากเหมือน Metro City แต่ว่าก็จะแบบ
dedicate some time to find the legendary fighters scattered around the world.
พื้นที่เปิดเล็กๆให้เรา สามารถเดินไปคุยกับตัว ละครอะไรอย่างนี้ได้เพราะว่าบางตัวมันไม่ได้อยู่ Metro City ใช่ไหมอย่างเช่นมาริสาเนี่ยอยู่อิตาลีครับก็เข้าไปเดินในโคลอสเซียมได้นะแต่คิดว่าน่าจะไม่ถึงกับเปิดเป็นเมืองอิตาลี นะครับ
And you'll find many of your favorite characters in
แล้วก็ตัวละครเอ็น พี ซีหลายๆตัวนะครับเป็นตัวที่ตัวละครของ Capcom อ่า
There may be some unexpected appearances too.
แล้วก็จะมีสไตล์การต่อสู้เฉพาะตัวที่เราไม่สามารถเล่นได้นะอย่างเช่นตัวนี้นะครับคือใช้ดาบด้วยนะ เพราะงั้นเนี่ยตัวละครที่เราต้องสู้หลายๆตัวในโหมด Single Player เนี่ยมันจะเป็นสไตล์ที่เราไม่ได้เจอในตัวละครหลักของภาคนี้นะ
Characters steeped in mystery,
เพราะงั้นมันก็เลยจะมี ตัวละครแปลกๆให้เราได้สู้
organizations you may recognize,
นะ
all of which come together to immerse you in the Street Fighter universe.
แล้วก็มาดูเมืองนายชอลนะครับที่เราบอกไปตอนต้นๆ ซึ่งมันจะเป็นแบบเหมือนอินเดียเนาะ แล้วก็
Shaw is a large city that serves as another area to explore in World Tour,
ร้านค้าใน โซนเนี้ยมันก็จะขายของที่ ไม่เหมือนกับ Metro City นะครับ เสื้อผ้าบางอย่างก็
with its own stores that differ from the ones you find in Metro City.
จะต้องมาซื้อ ที่นายชอลเท่านั้น แล้วก็เหมือนกับว่าศัตรูเนี่ย
In contrast to Metro City's urban landscape, this city has
ในโซน เนี้ยมันก็จะแบบมี ตัวแปลกๆเยอะนะครับ
fairly complex topography,
อย่างเช่นตู้เย็น
and who you'll meet in this
นะ มาได้ไงก็ไม่รู้ครับต้องไปดูเนื้อเรื่องนะว่ามันมาอย่างไง
will also differ.
มาดู โหมด Battle Hub บ้าง
As you saw from the trailer at the beginning of the show,
นะครับโหมด ออนไลน์ Multiplayer
the avatars you create and
ก็ คือเรารู้อยู่ในเราว่ามันเป็นแบบพื้นที่ที่เจอคนแบบมันเป็นล็อบบี้เปิด
work and also together.
ใครก็เข้าได้นะครับ คราวนี้ใน Battle Hub เนี่ยเราสามารถเอาตัวละครจาก Single Player เนี่ยที่เราปรับแต่งท่ามาแล้วเนี่ยมาสู้ในนี้ได้ ซึ่งแบบตัวละครมันจะโกงมากนะเพราะว่าเพราะว่าเราสามารถเลือกท่าอะไรก็ได้นะครับมาผสมกันเพื่อ
World own personal fighter in
แบบ สร้าง combo ที่มันไม่ไม่สามารถทำได้ในเกมปกติ แล้วก็ในภาคนี้เนี่ยระบบโดโจเปลี่ยน
We also have a new Fighters Club feature added to Capcom Fighters Network.
ชื่อนะเป็นชื่อคลับ แทนซึ่งสามารถ สร้างได้เลยในเกมนะไม่ต้องไปสร้างในเว็บแล้วก็มาชวนใน เว็บ
This will help players get together with friends or like-minded players.
นะเพื่อที่จะให้โชว์ในเกมนะครับก็สร้างได้เลยในเกมนะครับสร้างโปสเตอร์ สร้างแบนเนอร์
The existing club or create one of your own from scratch.
นะได้ หมดนะ รู้สึกว่าจะคลับหนึ่งเนี่ยอยู่ได้ร้อยร้อย คนนะ
Once you've set up the basics of the club, you can also create a customized emblem.
แล้วก็ โลโก้คลับที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยสามารถเอาไปแปะบนเสื้อพิเศษสำหรับแบบเป็นเสื้อของ คลับโดยเฉพาะอะไรเงี้ยคนที่อยู่ในคลับก็ใส่เสื้อนี้ได้แล้วก็ใส่ไป
Not only that, but you can design your very own club uniforms that all members can wear.
อวดกันนะครับเป็น แก๊ง
Forward to seeing players don their club colors and enjoy the Battle Hub together. Finally, sound accessibility options have been improved
แล้วก็ฟีเจอร์ใหม่นะครับ ซึ่งมีแล้วแหละตั้งแต่ beta แต่ว่าอาจจะไม่ได้พูดถึงมาก กันสักเท่าไหร่นะครับ
Better sound effects that will give you the heads up on the distance between you and your opponent.
ก็คือ ฟีเจอร์ สำหรับ คนที่ตาไม่ดีนะครับ หรือว่าตาบอดก็สามารถเล่นได้ด้วยการฟังเสียงนะครับ
Level attacks.
เสียงที่มันจะบอกว่าเราอยู่ไกลจากอีกฝั่งมากน้อยแค่ไหน อยู่ฝั่งซ้ายฝั่งขวาเอ่อโจมตีโดนหรือเปล่า โจมตีแล้วมันเป็น cross up หรือเปล่าอะไรแบบ นั้นนะครับซึ่งแบบ
An attack hits as a cross-up
มันทำให้การเล่นของแบบผู้เล่นที่สายตาไม่ค่อยดีเนี่ย
and also to indicate your remaining gauge.
เล่นได้ง่ายขึ้นมากนะครับ แล้วก็ Arcade Mode ในภาค
Mode is our single-player mode where you'll square off against the computer.
หก เนี่ยมันจะเหมือน Story Mode ของภาค ห้า กับ Arcade Mode ภาค ห้า รวมกันนะครับ ก็คือพอเริ่มเล่นเนี่ยมันจะเล่าเรื่องด้วยว่า
Yang.
เอ่อมันมีอะไรยังไงครับ ตัว ละคร
Been a hot minute since I've seen either of you.
นี้นะครับ ในภาคหกนะ
But don't worry.
แล้วก็จะมีแบบกราฟิกให้ดูใช่ป่ะ แล้วก็เวลาเล่นจบเนี่ยก็ได้
Just fine all on my own.
รางวัลนะเป็นฉากจบหรือว่าเป็นแบบ artwork ต่างๆนะฮะ
Name's Jamie Show. Go through each
แล้วก็นอกจากสู้กับตัวละครแล้วเนี่ยยังมีเป็น bonus stage นะครับ สู้กับรถหรือว่า parry ลูกบอลอะไรเงี้ยนะครับ
Also features online rankings for your score, so get out there and challenge the world.
ซึ่งแบบเอ่อเหมือนแบบ เกมภาคเก่าๆอะเนาะ แล้วก็ภาคนี้เนี่ยมีโหมดสอนเล่นพื้นฐานด้วยนะครับ ก็คล้ายๆโหมดสอนเล่นของภาคห้าเนาะแต่ว่าแบบทำดีขึ้นมากนะครับ ก็คือมันจะลงลึกไปแต่ละท่าของแต่ละตัวละครเลยนะครับ
Traits and
แล้วก็แบบมีให้ลองใช้มีบอกด้วยว่าแบบควรใช้จังหวะไหนใช้เพื่ออะไรอะไรเงี้ย
tutorial on how to use
แล้วก็มาดูโหมดทีมนะครับ ซึ่งเป็นโหมดที่ผมแบบสนใจมากนะว่ามันเล่นยังไงมีโหมดอะไรให้เล่นบ้าง ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ โดยมันจะมี format อยู่ สาม แบบหลักๆนะครับ ก็คือ Single Elimination ก็คือทีมกี่คนก็แล้วแต่นะครับ คนที่ชนะอยู่ต่อ คนที่แพ้ลุกให้คนต่อไปมาเล่นนะฮะ ก็เล่นงี้ไปเรื่อยจนทีมที่เหลือรอด ก็คือชนะนะ แบบที่ สอง จะเป็นแบบ double นะครับ คือแบบทีม สอง คนนะฮะ คนแรกของแต่ละทีมสู้กันนะครับ แล้วก็คนที่ สอง ของแต่ละทีมสู้กัน แล้วก็ทีมไหนเนี่ยชนะ สอง เกมก่อนก็จะชนะแมตช์นั้น เพราะงั้นเนี่ยถ้าสมมติทีมแรกชนะแมตช์เกมแรกแล้วทีม สอง ชนะเกม สอง เนี่ย เพื่อที่จะหาผู้ชนะจะต้องเอาคนชนะของแต่ละทีมมาสู้กันในเกมที่ สาม นะครับ แบบที่ สาม คือแบบทีมเนี่ยคล้ายๆ double นะครับ คือจับคู่สู้กันไม่ได้สู้กันแบบแพ้ลุกออกนะ จับคู่สู้กัน แต่ว่าจำนวนทีมจำนวนสมาชิกทีมเนี่ยจะ สอง คน สาม คน สี่ คนได้นะ แล้วก็ผลแพ้ชนะเนี่ยวัดกันที่จำนวนแมตช์ ที่ชนะของแต่ละทีมนะครับ ซึ่งมันจะสามารถเสมอได้นะ แล้วก็นอกจากนี้เราสามารถปรับจำนวนยก แล้วก็ปรับว่า ให้เพิ่มเลือดหรือว่าเอาเกรดจากยกก่อนหน้ามาใช้ในยกต่อไปได้ หรือว่า แข่งให้ครบทุกคู่ไม่ว่าผลมันจะแพ้ไปแล้วหรือชนะไปแล้วก็ได้นะครับ ปรับได้เยอะมาก แล้วก็การสร้างห้องเล่นกันเองนะในภาคนี้นะ คือพัฒนาจาก Battle Lounge ในภาค ห้า เยอะมากนะครับ คือนอกจากจะเพิ่มจำนวนคนจาก แปด คนเป็น สิบหก คนในห้องหนึ่งแล้วเนี่ย ยังสามารถเล่นพร้อมกันได้ถึง สี่ ตู้นะครับ คือไม่ต้องรอเล่นทีละคู่ทีละคู่แล้วนะครับ คือเราสามารถเล่นพร้อมกันได้เลย สี่ คน เอ้ย แปด คนนะครับ แล้วก็เลือกโหมด training ออนไลน์ได้ด้วยนะครับ ซึ่งดีมากนะครับ เอ่อ เล่น Extreme ก็ได้ เล่นทีมก็ได้ อันนี้สำคัญมากครับ เล่นทีมได้ นะ เพราะภาคห้าเนี่ยเล่นโหมดทีมออนไลน์ไม่ได้ งงมากนะ แล้วก็ในคลิปเนี่ยก็มีชุดพิเศษของบางตัวละคร
And random
ให้ดูด้วยนะครับ อย่างเช่นเจมี่ ลิลลี่ แล้วก็ เจ พี นะ
which will determine your rank for a
แล้วก็ชุดคลาสสิกของตัวละครดั้งเดิมก็มีให้เห็นด้วยเหมือนกัน
returns in Street Fighter.
แล้วก็มาถึงข่าวสำคัญครับ ดี แอล ซี เซตแรกที่จะมาภายในซีซั่นแรกนะครับ ทำหน้าตกใจหน่อยครับ เฮ้ย นะราชิตนะฮะ <laughs> ตัวแรกราชิตนะฮะ แล้วก็ตัวที่สองเนี่ยเป็นเอคีนะ เป็นลูกศิษย์ของฟางนะ แล้วก็เอสนะฮะ แล้วก็ตัวสุดท้ายเป็นอาคุม่าผมขาวนะครับ เป็นชินอาคุม่าหรือเปล่านะ ก็ซีซั่นแรกมีสี่ตัวนะครับ ก็ถ้าเทียบกับภาคห้าอาจจะไม่เยอะนะ เพราะว่าซีซั่นหนึ่งประมาณ ห้าถึงหก ตัว แต่ว่า ไม่แน่ใจว่าซีซั่นต่อๆไปมันจะเยอะหรือ
Ed,
เปล่า เพราะว่าคอนเทนต์ตัวเกมเปิด
and Akuma.
มามันเยอะอยู่แล้วไงก็เลย
Rashid joins the fight in summer twenty twenty-three,
คิดว่าเขาอาจจะเลยแบบลด
Aki in autumn twenty twenty-three,
ดี แอล ซี ให้ มัน น้อยลงหน่อยนะ ลดงานนิดนึงนะ
Ed in the winter after the new year,
ซึ่งแต่ละตัวละครเนี่ยมันจะห่างกันประมาณ
and Akuma in spring twenty twenty-four.
สามเดือนนะครับ ราชิตเนี่ยมาเร็วสุด แล้วก็ สาม เดือน เอคีสาม
These new World one characters will appear in World Tour as well,
เดือนเอส สาม เดือน อาคุมาอาคุมากับเอสเนี่ยคือปีหน้านะครับรอไปก่อน
so you can enjoy delving into their
แล้วก็เรื่องสำคัญเรื่องสุดท้ายนะครับก็คือตอนนี้ Capcom ปล่อย demo ภาค หก ให้เล่นออกมาแล้วนะครับ ซึ่งมันจะไม่ใช่ beta แล้วนะครับ มันเป็น demo ซึ่งมันมีแต่ single player content นะครับ ก็มีโหมดสร้างตัวละครสร้างตัวละครเนี่ยมาน่าจะเต็ม แต่ว่าโหมดในเรื่องเนี่ยมีให้เล่นนิดนึง แล้วก็มีโหมดแบบ versus นะครับ ซึ่งเล่นได้แค่ริวกับลุกเท่านั้นนะ แล้วก็สัปดาห์แรกเนี่ยเล่นได้เฉพาะ Play สี่กับ Play ห้าด้วยนะ คือคอมกับ Xbox เนี่ยรอไปก่อน รออาทิตย์หน้านะ วันที่ ยี่สิบหก นะครับ ก็แป๊บนึงนะ รอนิดนึง
Finally,
ซึ่งบนพี
we've created a special
ซี เนี่ยน่าจะเล่นออนไลน์ได้ เพราะว่าใช้ Parsec หรือว่าใช้ Remote Play นะครับ
game so players can enjoy the first bit of World Tour and some modes of
ก็ ได้ได้ เปรียบ เครื่อง Play หน่อยนึงนะ
ground. The demo will allow you to
ก็มีเท่านี้นะครับสำหรับเนื้อหาใน showcase ที่เป็นเนื้อหาที่เราไม่เคยรู้มาก่อนสำหรับใครอยากดูเต็มๆเผื่อแบบพลาดอะไรไปนะครับ
be used in the main version of the same platform. So,
ก็ดู
we hope you put in a lot of time with the avatar creation.
ได้ที่ช่อง เอ่อ Street Fighter หลักได้เลยนะครับ ก็คลิปเต็มๆประมาณครึ่งชั่วโมงนะ
Have fun.
ก็ขอบคุณครับผม